สวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในรายการแฟลชแบงยินดีต้อนรับเข้าสู่ เกม Nova สาม หรือว่า Nova สาม นั่นเองนะฮะ ตึงตึง อ่าเพิ่งก็เล่นไปนิดหน่อย ตีทวนปัง ให้ทำอะไรวะ ก็งงๆหน่อยอะเกมอ๋อลูกซองใช่ไหม ว่ามันให้ทำอะไรอ๋อ อือตึง ไอ้เพื่อนนี่หว่า นั่นแหละฮะ เป็นเกมที่มันเป็นดูแบบว่า เป็น part เป็นเนื้อเรื่องดี ก็เลยจับมา cast เลยโหลดฟรีด้วย อ่าของพีคนไทยไม่พลาดครับ เกมนี้จะเป็นโปรเจกต์ โปรเจกต์ใหญ่หรือเปล่าก็ไม่รู้ จะไม่หรอก เหตุเหรอ อืม ปึ้ง โอ้โห เห็นเดียงมาศพหนึ่ง สองศพเลยนี่หว่า ใช่ปะ อัดหลุม ปึ้ง บินดิครับ รออะไรล่ะ อ่า แล้วเพื่อนเราหายไปไหนหมดวะ อันนี้ทำเป็น part แรก ยังมี part สอง part สามต่อไปเรื่อยๆ แน่นอน เอาไปฝั่งนู้นถูกแล้วนี่หว่า มีมีดไหมเนี่ย มี snipe มี CheyTac เปล่าไม่ใช่ละ ให้เราไปคนเดียวด้วย โอ้เล็งได้ทุกอาวุธเลย เท่าที่เรามา เฮ้ย อะไรยะไม่ใช่ละ นี่มันยิ่งน่ากลัวยิ่งกว่าอะไรยะอีกไอ้ยี่ไอ้เย้ย น่าจะ ไม่มาแล้ว เอ้ยกลัวเหมือนกันนะเนี่ยอย่าเอาเปรียบกันดิ เออ เหมือน Call of Duty ร่างหุ่นยนต์ อะไรวะ ไอ้สั่งอะไรนักหนานะฮะ อ๋อไปฝั่งนี้โทษที ฝั่งนี้เหรอ ขึ้นรถเข็นดีกว่า เฮ้ย โอ๊ยลั่นลั่นโทษโทษ ทำเพื่อจะเอาเอาให้เราไปนี่หว่า อู้ขึ้นลิฟต์แล้วชอบจัง อู้เย่ เฮ้ยเอาแล้วทำไมมันตายได้ไงอะ หรือว่าตอนที่ผมยิงข้างล่างเมื่อกี้ อะไรวะโดนเหรอไม่ใช่ละมาวิกโปเอ้า เฮ้ยมันขยับ เฮ้ย เฮ้ยข้างหลัง ข้างหลัง ดิงเอ้า ระบบเซ่ตัวเองทำงาน หนาวหนาวหนาว ตายไหมเนี่ย โหพูดให้ดีเนี่ยเธอนายนายได้ยินไหมโอเคหรือเปล่า นี่มันกี่นิ้ว มันเหมือนแปดสิบเจ็ดนิ้ว <laughs> โง่จัง เดินได้ไหม เราต้องไปที่ถนนอ่าใช่ เอามือให้ฉันสิ ยืนนะ เรียกฉันว่าไคล ฮ่าฮ่า มันก็ชื่อกับยศมันก็ไม่ได้แตกต่างกันหรอก เพิ่งเข้ามาวันนี้ฉันชอบเกี่ยวกับการสู้รบ ฮะหมายความว่า อะไรวะ เบอร์เหรอ ตึ้ง เสียงงี้ เฮ้ย คนนายนี่มี skill เยอะจัง เราไปตรวจดูสิ ตามฉันมา ห้ามแตกแถว ถ้าใครไม่อยากตาย ผมฉันไม่ชอบกัน ฉันเอา เงียบ ระดมกำลัง มีทักษะหลบเหมือนกันเนี่ยเราอะ เล่นพีบีมาก่อนวะเนี่ย เออเออเออ บิน นกน้อย นั่นแหละเดินมาเป็นบอยแบนด์แล้วก็ปึ้ง หาย ยืนยิงนิ่งๆแล้วก็ตายหรอก ทำไมให้เป็นคนเดียวจังเลยรีบเหรอ เอ้ยว่าแล้วต้องมาอย่างนี้ โอ้ย cover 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 ไป Let me now ตึม เอ้ย ซองมันเหมาะระยะไกลมันก็เอาซองก็หมดดิ พกก็ได้พกก็ได้ มีเพื่อนอยู่ไม่กลัว แต่ถ้ามาคนเดียวนี่ไม่กล้าเดินออกไปเลยนะ เอ้ยไปไหนแล้ว ขอบคุณสำหรับการขโมยไปเราไปข้างหน้ากัน อืม อืม เฮ้ย ไม่ชอบเลยเนี่ย เออเออ ยิงดิยิงยิง เออ เยี่ยม มันก็จะมีต่อ หรือเปล่าวะ ดีไม่มีก็ดีแล้ว โอ้ได้ปืนเลยวะเนี่ย อย่าโผล่มาอย่างนี้ดิโอ้โหมันบินมาเลย ยืนนิ่งนิ่งๆเดี๋ยวก็ตายเอาหรอก เออ อืมได้ ระเบิดเอ็กพอติฟ เอ็กกติฟเอ้ยเอ้าแล้วจะเก็บยังไงเอ้ยวางผิด ตึงเออ เอานี้ดีกว่าเนาะอันตราย อยู่ไหน อืมสวย อือหือ ตึงตึงตึม เฮ้ยมันอยู่ไหนกันมั่งวะเนี่ย โอ้ย เมื่อกี้มันเห็นอะไรแบบๆเห็นขาเห็นขาอย่ามาเนียน ขาเนียนนะฮะขาเนียนนะ อืมเอามาแล้วอุ้ย เอ้ยอีกแล้วเหรอ ระดมกำลัง เฮ้ย ล่วงลงไปแล้ววู้ฮู้ เย้ เอ้ยตีดเอ้ย เราต้องการที่จะออกไปจากตรงนี้ด่วน เฮ้ย เราต้องลองดู โอ้ แหวะ นี่ตรงนี้มาได้ เอาละจบกันไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย วันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ